พรุ่งนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าในฐานะเราเป็นชาวพุทธจะต้องทำอย่างไรจึงจะถูกหลักวิชาจ๊ะ
เราต้องเตรียมอาหารหวานข้าวไทยธรรมไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคยครับ
จ้ะต้องไปทำอย่างนี้นะจ๊ะ จะได้เป็นทางมาแห่งบุญของเราและเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไป ให้น่ารักษาพุทธศาสนาให้ เข้มแข็งแข็งแรง ที่จะสืบทอดกันต่อไปยาวๆไปถึงเชื่อมยุคหน้าเลยเนาะ นั้นอย่าลืมนะต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหนึ่งเมษายนก็จะมีบุญพิเศษ เตรียมงานวันคุ้มครองโลก นี่เนาะ ก็จะมีบุญหนึ่งเช็ดทำความสะอาดเก้าอี้สำหรับพระภิกษุสามเณรจำนวนแสนกว่ารูป นี่นะ ก็เช็ดไปแสนกว่าตัวนี่ ที่จัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์ ให้เริ่มรับบุญได้ตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งเป็นต้นไป จุดนัดพบ จุดนัดพบจะอยู่ที่มหารัตนวิหารคดคอยี่สิบเจ็ด สองเจ็ดนี่นะจ๊ะ เก้าอี้เต็ม เต็มลานเลยเนาะ ปลื้มไหม แต่ไม่เป็นไรยังไม่จะสีอย่างนั้นอ่ะ อ่าฮะ เอาไม่เกี่ยวนะ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวจะ อันนี้นักเรียนยืนยันเนาะ เพราะครูไม่ใหญ่ก็ยืนยันไม่เกี่ยวนะ เออ ฮะ อ๋อเป็นที่นั่งพระนะโอ้โห ถ้าใครทำความสะอาดเก้าอี้ตัวนี้ ช้า เอาทีละล้าน รวยทีละพันล้านปาด ปาด ดีไหม เออ สองมีบุญแพ็คภัตตาหาร สำหรับถวายพระภิกษุสามเณร ให้พลังการตรัสรู้ธรรมแด่ภิกษุสามเณร เนื้อนาบุญนี้นะจ๊ะ รับบุญได้ที่โรงครัวเจ็ดสิบหนึ่งปี เริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป พอถึงบ่ายโมงตรงปุ๊บ ตะเบะเลย นี่นะเป๊ะนะเออ ใครสะดวกก็จัดสรรเวลามาเอาบุญพิเศษกันนะจ๊ะ และให้ดีที่สุดคือต้องสะดวกกันนะ สะดวกไหมจ๊ะ เออทรัพย์ภายนอกภายในจะได้ไหลมาอย่างสะดวกสะดวก ดีไหมจ๊ะ